สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ Sisaket Channel ครับมือนี้ผมอยู่ที่ อ่าฝายนะครับฝายหรือว่าอ่างอ่าเขาเรียกว่าฝายน้ำล้นนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำนะครับ ฝายน้ำล้นนะครับ อยู่หลังโรงเรียนไกรภักดีอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ ในช่วง ที่น้ำท่วมเมื่อสักครู่นะครับ น้ำตรงนี้ลงมาไม่ได้เลยนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับมื้อนี้ ลองลองมาเบิ่งครับว่าน้ำมันลดลงหลายแล้วมันเป็นจังไดนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ เป็น บรรยากาศดีนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็จะเป็น อ่าฝายน้ำล้นแล้วก็เป็นห่วยมากนะครับห่วยไหลมาจากทั้งพุ่นละครับทั้งอำเภอ วังหินพุ่นละครับ คุณผู้ชมครับ ก็เป็น ฝายที่บรรยากาศดีนะครับลมลื่นนะครับถามากก็มานั่งเล่นนะครับ ชมบรรยากาศใดนะครับ ฝายน้ำล้นหลังโรงเรียนไกรภักดีอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับมือนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ พาพี่น้องมาเบิ่งครับมาชมบรรยากาศกันนะครับ คุณผู้ชม บรรยากาศลมลื่นดีครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ